ได้เวลาออกจากบ้านแล้ว วันนี้เราจะไปที่กระบี่กันครับ โดยจะเป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรกของเรา แล้วก็เป็นการไปกระบี่ครั้งแรก ไว้เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ
通ってんだ忘れない愛を歌うようにね。回り出したあのこと。
นี่ครับ ที่หลังต้องฉี่ก่อนมาขึ้นเครื่องนะครับ Let's go กระบี่ now เจอกันนะครับที่กระบี่
Where are you, where you going? 光全部集めて。
ครับ แล้วตอนนี้เราก็ลงจากที่สนามบินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรากำลังรอรถจากที่โรงแรมมารับอยู่นะครับ เขาไม่รู้ว่าจะเอารถอะไรมารับเหมือนกัน คือว่าเขาจะเอารถอะไรมารับเรา
อาจจะเป็นรถลิมูซีนก็ได้
นี่จ่าย800หวังนั่งวินลิมูซีนเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักเลยนะครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูห้องกันเลยดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ พาไปเที่ยวกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในห้องแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ห้องก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ ไม่แพง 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 อ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ประตูอยู่ตรงนี้ อุ้ยเฮียตกใจ ผมจะด่าไหมวะเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องส้วมก็ ห้องนี้ป่าวะ ฮัลโหลฮัลโหลโอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ เสียงกล้อง ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านอาหารนะครับ วันนี้เราจะมากินอะไรกันบ้างครับ
รอแบบว่าเธอทำอย่างนี้ดิแบบว่าปุ๊บตัดไปแล้วก็มีอาหารปุ๊บ
อ๋อ โอเคโอเค
อะไร
โอเค ใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เมื่อกี้ไม่ดัง
แกงกะหรี่
ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ ก็อรุณสวัสดิ์นะครับ ก็เช้านี้ก็เป็นเช้าที่สดใสนะครับ ดูจากวันนี้แล้วดูจากสภาพ เมฆแล้วก็ <laughs> ฝนอาจจะตกได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีแต่ตอนนี้เราอยู่ที่กระบี่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าดูจากข้างบนแล้วนะครับ ดูจากฟ้าแล้ววันนี้น่าจะไม่ได้ออกแน่ๆนะฮะ
อย่าพูดเป็นลาง อย่าพูดเป็นลาง
รางอะไรรางรถไฟปะ
ลาง ลาง ลางโอ้ย
แล้วนี่เรากำลังจะไปเกาะพีพีกันนะครับ เรา นั่งทัวร์ไปนะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันบนเรือเลยดีกว่านะครับ
Eyes on the prize, I know sometimes you might fall on your way.
เธอนี่เกาะอะไรอะ
Throw your hands up, you get down when things don't fall into
เกาะ
อ่าวมาอย่า
place.
อ่าว มายา
Now that the Yeah, I've been there before.
ห้ามเล่นน้ำนะครับที่นี่ห้ามเล่นน้ำนะ
Lost and confused and thinking that you can't take anymore.
ว่ายังไง
No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good.
ไหนดูหน้าหมาก่อน
Oh, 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 you're really something now, didn't you know that you could? No, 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 don't worry about nothing, oh, it's all gonna be good.
หน้าอย่าง ลูก
Don't worry about nothing, don't worry about nothing, nothing now, it's all gonna be good.
ป้าเดินไป นู้น
So breathe like you know you should. Yeah, breathe till you've understood.
อันนี้ครับเรากินข้าวกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำกันนะครับเราจะไปดำน้ำดูอะไร
ดูปะการัง
แต่ว่าไม่สามารถเอามาให้ดูได้นะครับ เพราะว่ากล้องลงน้ำไม่ได้
เจอกัน
วันนี้ครับ เรามีนักประดาน้ำหนึ่งนายเราไปลงก่อนนะครับ เจอกัน หันหน้ามาหันหน้ามา ข้างล่างมีอะไรบ้างข้างล่างมีอะไรบ้าง โอ้โหดูฝนนี่ครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็ถึงโรงแรม ใช่เราถึงโรงแรมแล้ว แต่วันนี้ก็จะเป็นวันก่อนวันสุดท้ายนะครับ ที่เราไปขึ้นห้องดีกว่าไป ก็จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ก่อนเราจะกลับบ้านนะครับ ก็วันนี้เราก็จะเมื่อกี้เราเพิ่งไปกินข้าวกันมานะครับ แล้วก็วันนี้เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมเอ่ย ก็เดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้กลับแล้วก็จะถ่ายคลิป vlog ตอนปิดท้ายให้ดูกันนะครับ นี่ครับ แล้วนี่ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่เราจะอยู่กระบี่กันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายรูปเสร็จแล้วเราจะนั่งรอรถตู้มารับแล้วเราก็จะกลับกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้สำหรับคลิปในรอบนี้ก็ถือว่าสนุกมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะครับนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนก็ตกนะครับสำหรับวันนี้ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเธอบ๊ายบายบาย
Exclusive mix by DJ Nam Morano Mix DJ Samuel.